เลิศฤดีพล และตัวแทนจากแพทย์จากสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญคุณหมอไพศาลเลิศฤดีผล และตัวแทนแพทย์จากสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณปองสวยจังวันนี้
<laughs> พี่ก็ด้วย
จริงไหมครับ ถ้าสวยปรบมือดังๆนกหวีดดังๆเลยครับ
ตบมือดังๆค่ะฉันชอบ <laughs> ขอเรียนเชิญนะคะ
คุณปองชอบครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ขอประกาศก่อนนะครับว่าทีมเราเนี่ยเป็นหมอจริงนะครับ เราไม่ได้เป็นช่างตัดผมราคา150 บาทนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ขอเรียนเชิญคุณหมอจริงๆนี่โชว์ป้ายเลยนะครับ เราไม่ใช่ช่างตัดผมนะครับ แล้ววันที่เราไปนะเป็นหลายพันนี่ก็ไม่ใช่ช่างตัดผมนะครับ เราเป็นหมอจริงๆที่รักชาติทุกคนครับ วันนี้นะครับผมถือโอกาสเป็นตัวแทนของกุมารแพทย์ เราเรียกว่ากุมารแพทย์ที่รักชาตินะครับ กลุ่มที่รักชาติ เราอาจจะมีความเห็นเนี่ยแตกต่างกัน แต่เราสามารถที่จะยืนอยู่ในจุดที่เรียกว่ารักชาติเหมือนกันได้นะครับ และวันนี้นะครับสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะมีคำแถลงการนะครับ มาให้มวลมหาประชาชนพี่น้องนะครับ ได้รับรู้ว่า กุมารแพทย์แห่งประเทศไทยคิดอย่างไรนะครับ แถลงการต่อต้านการใช้ความรุนแรงในเด็กณสถานการณ์การชุมนุมทางการเมือง การที่มีการชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ปลายตุลาคมเมื่อปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลา 7 วันที่ผ่านมา พบว่าสถานการณ์มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมากจนเกิดเหตุที่น่าเสียใจ มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากและเสียชีวิตถึง 22 ราย โดยเฉพาะมีเด็กเสียชีวิตถึง 4 คน สมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยซึ่งมีกุมารแพทย์มากกว่า 3,000 คนทั่วประเทศ ขอแสดงความเสียใจ ต่อผู้บาดเจ็บและญาติของผู้ที่เสียชีวิต สมาคมขอประณามผู้ที่ใช้ความรุนแรง และขอเสนอให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้ามาพูดคุยปรึกษากัน หาทางแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี และยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง สมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยมีความเห็นว่า ข้อที่ 1 เด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาติ สมควรได้รับการปกป้องจากผู้ใหญ่ทุกฝ่าย ได้รับการคุ้มครองทั้งร่างกายจิตใจสังคมและจริยธรรม ข้อที่ 2 ในกรณีที่สถานการณ์มีความเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรง จากใครก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่ใช่พวกเรานะครับ ผู้ปกครอง ควรจะประเมินสถานการณ์และหลีกเลี่ยงการนำเด็กซึ่งอาจจะควรได้รับการปกป้องเนี่ยนะฮะเข้ามาในบริเวณที่มีความเสี่ยงนี้นะครับแต่ถ้าไปในที่ที่ปลอดภัยยินดีนะครับเช่นในกลุ่มของกปปส.ของเรานะครับ ข้อที่ 3 เนื่องจากเด็กสามารถที่จะซึมซับพฤติกรรมและคำพูดจากผู้ใหญ่ได้ง่ายจึงขอรณรงค์ให้ผู้ใหญ่ทุกฝ่ายโดยเฉพาะบางฝ่ายที่ใช้คำพูดรุนแรงและน่าเกลียดมากๆนะครับโปรดให้ความระมัดระวังการแสดงพฤติกรรมและคำพูดที่ไม่เหมาะสมเนื่องจากจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชนของชาตินะครับ ข้อที่ 4 สมาคมขอเรียกร้องให้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบทุกระดับ ดำเนินการหาผู้กระทำความผิดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดมาเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายอย่างถูกต้องโดยเร็ว สมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยหวังว่าสถานการณ์ความรุนแรงจะจบลงด้วยดีอย่างรวดเร็วด้วยสันติวิธี เพื่อให้เด็กและเยาวชนของเรา ได้มีโอกาสพัฒนาเป็นพลังที่สำคัญของประเทศชาติต่อไป จาก สมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ 2557 นะครับ และพี่น้องครับ นอกจากคำแถลงซึ่งเป็นทางการแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับที่จะอ่านกลอนของกวีคนหนึ่งซึ่งพวกเรารู้จักกันดีคือพี่คนดีรู้จักไหมครับ พี่คนดีนะครับได้แต่งกลอนอันนี้ไว้ในวันที่ เด็กน้อย3 รายเสียชีวิตพี่คนดีแต่งด้วยน้ำตานะครับ บทกวีนี้ชื่อว่าหยดน้ำตาพานำพากรรมนะครับ เป็นลำดับที่147นะครับในปี 2557 เมื่อเห็นภาพเด็กใสไร้เดียงสา ต้องสูญสิ้นชีวาน้ำตาไหล หยดน้ำตาไหลรวม ท่วมทันไทยท่วมท้นไทย เป็นกรรมใหญ่ของจันไรแห่งแผ่นดิน คนต้นคิดที่สั่งปลิดชีวิตคน จะอับจนย่อยยับแดดับดิ้น ไทยเห็นภาพทุกคราน้ำตาริน แต่จันไรใจหินกับยินดี อีกไม่นานคนอย่างมึงต้องถึงฆาต ทำเวรกรรมให้ชาติไม่อาจหนี รอวันคืนที่พื้นธรณี จะสูบคนอัปรีสู่โลกัน อันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมไม่ได้พูดส่วนตัวแต่ผมนำมาอ่านจากบทกวีซึ่งเราแชร์กันอยู่แล้วนะครับและวันนี้นะครับผมจะมีคุณหมอเด็กนะครับอีก3ท่านที่จะมาขอกล่าวอะไรกับมวลมหาประชาชนพี่น้องทุกๆท่านนะครับท่านแรกนะครับเป็น กุมารแพทย์ซึ่งอาวุโสนะเป็นคนที่กุมารแพทย์นะรักมากๆเลยนะครับ ตัวเล็กๆนี่ฮะ ขอเรียนเชิญคุณหมอเบญจมาศพิสารสารกิจครับ
สวัสดีค่ะมวลมหาประชาชน ดิฉันเป็นหมอเด็กมาแล้วประมาณใกล้จะ50 ปีนะคะก็ได้เห็นอะไรต่ออะไรมามาก แต่ไม่เคยพบเคยเห็นว่า เด็กจะต้องมาเสียชีวิตโดยที่ผู้ใหญ่มันไม่มีความคิดมันจะต้องทำร้ายไม่เลือกที่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราจงรวมใจกันนะคะ ขอ ส่งกำลังใจไปให้คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆที่เสียชีวิตด้วยเพราะว่าดิฉันก็มีลูกนะคะและมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะต้องเสียลูกไปโดยไม่มีเหตุผลนี่เราคงช้ำใจมากๆค่ะ ก็ ขอให้ทุกท่านนะฮะที่มีลูกมีหลานช่วยกันดูแลนะคะให้เขาได้มีความสุขนะคะแล้วก็ได้ร่ำได้เรียนแล้วก็ มีจริยธรรมเป็นคนดีของชาติต่อไปนะคะ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะแล้วพบกันทุกคืนนะคะ
ขอบพระคุณอาจารย์เบญจมาศมากนะครับ อาจารย์เป็นที่รักของทุกคนจริงๆนะครับอาจารย์ดูแลน้องๆเด็กๆในประชาชนไทยนะผมว่าหลายหมื่นคนนะครับที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นพลังของชาตินะครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านจะมากล่าวอะไรบางอย่างนะครับท่านมาจากรามาธิบดีนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยหงส์สงวนศรีครับ
สวัสดีครับ ก็จะมาแจ้งว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ ระเบิดที่ ราชประสงค์นะครับแล้วก็มีเด็กเสียชีวิตนะครับก็ จะมาเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณโรงพยาบาลตำรวจนะครับ หลังจากนั้นหลังจากเกิดเหตุระเบิดเนี่ย นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็ได้เดินมาที่เต็นท์ราชประสงค์นะครับ ท่านบอกว่าท่านมีความห่วงใย พวกเราที่มาชุมนุมแล้วก็หากครั้งต่อไปมีบาดเจ็บ หรืออะไรอีกอย่างเงี้ยนะครับขอให้ส่งโรงพยาบาลตำรวจได้เลยนะครับโรงพยาบาลตำรวจยินดีดูแลพวกเราทุกคนครับ ก็ ท่านยังได้ เสนอว่าเดี๋ยวจะหาอาสาสมัครแพทย์พยาบาลเภสัชกรแล้วก็ บุคลากรทั้งหลายเนี่ยมาช่วยประจำที่เต็นท์นะครับก็ ผมก็ลืมบอกท่านไปว่าจริงๆก็มีอาสาสมัครจากโรงพยาบาลตำรวจมาช่วยเราอยู่ก่อนแล้วครับ แต่ยังไงก็ตามก็ขอบคุณท่านมากนะครับที่ท่านได้จัด บุคลากรนะครับก็มาช่วยเราตั้งแต่เมื่อวานนะครับถ้าท่านใดที่ ไปที่เต็นท์พยาบาลราชประสงค์ก็จะเห็นพยาบาลใส่ชุด ฟอร์มของโรงพยาบาลตำรวจเลยนะครับตอนแรกท่านก็ถามว่าจะให้ใส่ชุดฟอร์มมาเลยหรือว่า ใส่ชุดธรรมดามาก่อนก็บอกว่าแล้วแต่สะดวกเลยครับถ้ามาช่วยพวกเราก็พวกเรายินดีครับ ตอนนี้ก็ ฟังแล้วก็น่าปลื้มใจนะครับที่ตำรวจ จากโรงพยาบาลตำรวจตำรวจสายแพทย์นะครับที่มีความห่วงใยพี่น้องนะครับก็คิดไปถึงตำรวจ ที่ทำงานด้านอื่นๆนะครับ ผมคิดว่าตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่น่าจะต้องได้รับการยกย่อง อย่างสูงเลยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างสูงเลยครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่ทำงานที่ช่วยทำให้สังคมเราเนี่ยมีความสงบสุขนะครับ ท่านต้องตากแดดตากฝนช่วยพวกเรานะครับเนาะแล้วก็ท่านทำงานเนี่ยก็มีความเสี่ยง กับชีวิตจริงๆแล้วควรจะเป็นอาชีพที่มีเกียรติอย่างมากเลยแต่ก็ อย่างที่เราทราบครับว่า ไม่รู้ท่านทำกันยังไง ทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยชอบตำรวจเลยจริงๆไม่อยากจะพูดว่าเกลียดนะครับ ก็เลยอยากจะฝาก ไปถึงตำรวจทุกท่านนะครับว่าอาชีพของท่านเนี่ยจริงๆแล้วควรได้รับเกียรติศักดิ์ศรีได้รับการยกย่องอย่างมากนะครับหากท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุด ท่านไม่ต้องไปชุมนุมเรียกร้องศักดิ์ศรีอะไรกับใครเลยครับหน้าที่ของท่านมีศักดิ์ศรีอย่างมากครับ
นิ่มๆนะครับแต่ได้ใจความนะครับขอขอบคุณอาจารย์สิริชัยมากนะครับ ผมจะมีอาจารย์แพทย์อีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้นะครับท่านรับราชการจนท่านได้ตำแหน่งที่สูงมากๆเลยนะครับในโรงเรียนแพทย์ที่ชื่อว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า แต่วันนี้ท่านจะขอสลัดคราบของข้าราชการสลัดคราบของกุมารแพทย์แต่มาขอพูดในนามของแม่คนหนึ่งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ พลตรีหญิงแพทย์หญิงฤดีวิไลสามโกเศศครับ
สวัสดีค่ะดิฉัน ฤดีวิไลสามโกเศศนะคะมียศเป็นทหาร แต่ว่าวันนี้ก็จะมาพูดเพื่อเด็กเพราะว่าเป็นหมอเด็กเป็นกุมารแพทย์นะคะ เด็กที่ดิฉันอยากจะพูดเพื่อเขาเนี่ยเป็นเด็กหนึ่งคน คนคนนั้นเนี่ยมีความสำคัญสำหรับคุณยิ่งลักษณ์มากเหลือเกิน นะคะดิฉันอยากจะให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเห็นนะคะเห็นว่า เด็กคนนั้นเนี่ยจะรู้สึกยังไงในการที่การยืนอยู่ของแม่เขาเนี่ยทำให้เกิดความสูญเสียแก่ประเทศแก่ชีวิตนะคะแก่ชีวิตของคนมีบาดเจ็บเกือบพันนะคะมีเสียชีวิตไปแล้ว22คนและเป็นเด็กอย่างลูกของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถึง4คนจะต้องมีเพิ่มอีกหรือเปล่า แม่ หยุดได้ไหมคะ แม่ของเด็กคนนั้นเนี่ยเด็กคนที่ดิฉันจะเป็นตัวแทนคิดว่าในใจของเขาคงจะร่ำร้องแม่หยุดเถอะ เสียหายมากแล้วต่อสู้กันมานานแล้ว การที่แม่จะ บอกว่าดิฉัน จะอยู่เพื่อรักษาอะไรนะคะเขารักษาอะไรนะ ประชาธิปไตยนะคะ อันนี้เนี่ย ต้องนึกถึง ความเป็นจริงของประชาธิปไตยด้วยว่าคนส่วนใหญ่จำนวนมากเนี่ยเขาต้องการอะไร ใช่ไหมคะ สิ่งที่ อยากจะพูดก็คือว่าคุณแม่ลาออกเถอะค่ะก่อนที่จะมีความสูญเสียไปมากกว่านี้ เด็กอายุ9 ขวบคนหนึ่งจะอยู่อย่างไร มองหน้าใครก็ไม่ได้ ทำให้เกิดความสูญเสียจากแม่ขนาดนี้นะคะซึ่ง หลายระดับเลยนะคะทั้งประชาชนที่บาดเจ็บเป็นอันมากมีเสียชีวิตจนกระทั่งมีเด็กเสียชีวิตด้วย ดิฉันก็อยากจะบอกว่า เราไม่ควรจะต้องมีเด็กที่บาดเจ็บอีกแล้วหรือว่าล้มตายอีกแล้วและไม่ควรจะมีเด็กที่เป็นกำพร้าอีกแล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะทำได้คือคุณยิ่งลักษณ์หยุดซะเถอะที่คุณยิ่งลักษณ์พูดว่าคุณยิ่งลักษณ์พูดว่าอะไรนะคะเร็วๆเนี่ย บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์อะไรนะคะ ถอยจะไม่ถูกจะถอยยังไงแล้วคุณยิ่งลักษณ์พูดว่าอะไรอีกนะ จะตายคาสนามแม่ไม่ตายหรอกพวกเขาเป็นคนดีทั้งนั้นที่เขาออกมาต่อต้านแม่เขาไม่ทำอะไรแม่หรอกแต่คนที่จะตายคือผมเด็กอายุ9 ขวบคนหนึ่งผมจะตายทั้งเป็นเพราะแม่ผมไม่ได้รู้สึกดีชั่วอะไรเลยแม่ผมได้แต่ยิ้มอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าอะไรนะคะคุณยิ่งลักษณ์ เขาจะพูดว่าอะไรคุณปอง เขาบอกเขาจะตายคาประชาธิปไตยจะตายคาประชาธิปไตย แต่คนที่จะตายคือผมเด็ก9 ขวบคนหนึ่งจะตายทั้งเป็นเพราะมองหน้าใครไม่ได้อีกเลยทั้งในประเทศและนอกประเทศทั้งคนไทยและคนต่างชาติดิฉันขอพูดเพื่อเด็กเด็กคนนั้นคือโลกของคุณยิ่งลักษณ์เองค่ะ
เราก็ยัง confirm นะครับว่าเราเป็นหมอเด็กเราไม่ใช่ช่างตัดผมนะครับ วันนี้นะครับทุกคนบนเวทีคือกุมารแพทย์ที่ช่วยกันดูแลเด็กๆชาวไทยให้เติบใหญ่พลังของชาตินะครับพวกเรามาด้วยใจครับพวกเรามาด้วยความรู้สึกรักชาติพวกเรามาด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีพวกเรามาด้วยความรู้สึกว่าสังคมไทยณปัจจุบันนี้เราจะสอนเด็กยังไงที่จะทำให้เด็กรู้ว่าอะไรคือชั่วอะไรคือดีเพราะวันนี้รัฐบาล คนหลายๆคนในรัฐบาลนี้ทำให้ความชั่วมันกลายเป็นความถูกต้องไปแล้ว วันนี้นะครับผมเชื่อว่ามวลมหาประชาชนนะ ทุกๆแห่งนะครับทั้งที่บ้านทั้งที่ ปทุมวันทั้งที่ทุกๆเวทีนะครับคงมีความเห็นตรงกันนะครับว่าสิ่งที่เราทำเราไม่ได้ต้องการให้รัฐบาลแค่ออกไป แต่เราต้องการสังคมไทยที่ดีที่ทำให้เราปลอดภัยและหลับตาตายได้ว่าอีก100 ปีข้างหน้าประเทศไทยจะสดใสร่มเย็นและยั่งยืนครับ
ค่ะในช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณลุงกำนันนะคะขึ้นมารับมอบ เงินที่กุมารแพทย์จากสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยขอหุ้นกับลุงกำนันด้วยนะคะในคราวนี้ค่ะขอเรียนเชิญตัวแทนจากสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์แพทย์ค่ะ เป็นจำนวน100,000 กับ 4,000 บาทค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับคุณหมอทั้งหลายนะคะ
คุณกำนัน
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณคุณหมอจากสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยคุณหมอขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
หมอเคยเอาหนังสือของโรมันติกาที่เราไปสกไม่กล้า
อ๋อ
ได้ค่ะ คือจะต้องการดำเนิน
เหรอคะจะต้องเจอตัวอีกทีค่ะ
ค่ะ ที่ให้ตอนที่มีเรื่องที่โดนกระแดงรอ
อ๋อค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะ ขอบคุณอาจารย์ อาจารย์ของเราสุดยอดค่ะ ชื่ออะไรคะ ท่านผู้ชมถามว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อพลตรีหญิงฤดีวิไลสามกลเศรษฐ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์สาม ฤดีวิไลค่ะ แหม ขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ ตอนขึ้นมาเป็นอาจารย์แพทย์นะคะตอนลงไปเป็นซุปตาค่ะ